สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Pet Fortuneteller รายการที่จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาทำ activity สายมูแบบเพชรเพชรรายการใหม่แกะกล่องจากช่อง Pet Hipster ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ลูกน้ำกับน้องดิออเนี่ยก็อยู่กันที่โครงการ Whizdom the Forestias Petopia by MQDC โครงการคอนโดมิเนียมสำหรับคนรักสัตว์โดยเฉพาะ โครงการนี้นี่นะคะเขามีแนวคิดที่จะผสมผสานวิถีชีวิตคนเมืองรูปแบบใหม่ให้ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากยิ่งขึ้น แต่วันนี้เนี่ยลูกน้ำเนี่ยไม่ได้พาทุกคนมาชมห้องแบบธรรมดา แต่จะพาทุกคนมาดูลูกน้ำแล้วก็น้องดิออเนี่ยแต่งห้องเสริมดวงกันค่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ และนี่นะคะก็คือของที่ลูกน้ำจะนำมาแต่งห้องในวันนี้นะคะ และการแต่งห้องของลูกน้ำในวันนี้นะคะ ก็จะอิงตามหลักธาตุประจำตัวค่ะ โดยลูกน้ำเนี่ยเกิดในราศีเมษซึ่งถือเป็นธาตุไฟ เขาบอกว่าคนที่เกิดราศีเมษหรือคนที่เกิดธาตุไฟเนี่ยควรเลือกห้องที่อยู่ทางทิศใต้ เพราะว่าถือว่าเป็นทิศมงคลของคนเกิดธาตุนี้ ควรหลีกเลี่ยงทิศห้องที่อยู่ทางทิศตะวันออก ตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ตะวันออกเฉียงใต้ เพราะเขาบอกว่าเป็นทิศของธาตุลม ซึ่งธาตุลมเนี่ยถือว่าเป็นธาตุพิฆาตของคนที่เกิดธาตุไฟ และในส่วนของสีห้องนะคะ คนที่เกิดธาตุไฟเนี่ยจะมีความกระตือรือร้น แล้วก็มีความเป็นผู้นำสูง ดังนั้นเนี่ยควรเลือกสีห้องที่เป็นสีโทนร้อน แต่ไม่ร้อนจนเกินไป สีแดงจ๋าอย่างเงี้ยเลยไม่ได้ เพราะจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกอึดอัดแล้วก็ไม่สบายตา ดังนั้นเนี่ยส่วนตัวน้ำเองอ่ะอยากจะเลือกห้องให้มันเป็นสีขาวครีม เพราะว่าสีขาวครีมเนี่ยถือเป็นสีของธาตุลม ธาตุลมตรงเนี้ยจะมาช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้คนเกิดธาตุไฟได้ แล้วค่อยใช้ detail เล็กๆ อย่างเช่นพวกแบบเฟอร์นิเจอร์ของแต่งห้องต่างๆเนี่ยให้เป็นสีแดงแทนค่ะส่วนพวกเฟอร์นิเจอร์อ่ะคนที่เกิดธาตุไฟโดยเฉพาะราศีเมษอ่ะควรระวังอย่าใช้แบบของแต่งบ้านที่เป็นแบบเหล็กหรือว่าโลหะมากเกินไป เพราะเชื่อว่าเหล็กเนี่ยเวลาอยู่กับไฟเนี่ยจะยิ่งทวีความร้อน จะนำพาความเดือดร้อนให้กับคนเกิดธาตุนี้ได้ ควรเลือกใช้ของแต่งบ้านที่เป็นแนวไม้ๆแทน เพราะว่าไม้เนี่ยจะคอยเป็นเชื้อเพลิง คอยเติมเต็มให้ไฟเนี่ยสว่างไสวไม่มอดดับค่ะ ส่วนรูปภาพนะคะ ควรใช้รูปภาพที่มีความพลิ้วไหว เช่นภาพใบไม้ที่กำลังปลิว หรือภาพทุ่งหญ้า หรือว่าภาพท้องฟ้าเพราะจะช่วยให้เราเนี่ยรู้สึกเย็นสบายผ่อนคลายความเครียดลงได้ค่ะ ต้นไม้ในบ้านเนี่ยก็สำคัญลูกน้ำก็เลยเลือกต้นไม้ที่มันแบบสามารถฟอกอากาศได้ไปในตัว แล้วก็ต้นเล็กๆ คนที่เกิดราศีเมษอ่ะควรเลี้ยงต้นลิ้นมังกรไว้ในบ้าน เพราะเชื่อว่าต้นลิ้นมังกรเนี่ยจะช่วยปัดเป่าความโชคร้ายออกไปจากชีวิตของคนที่เกิดราศีเมษค่ะ ในส่วนของโต๊ะกลางห้องอ่ะลูกน้ำวางไว้ว่าจะวางต้นบอนไซไว้กลางห้อง เพราะว่าต้นมันเล็กจะวางไว้ในร่มก็ได้หรือจะวางข้างนอกก็ได้ แล้วก็ต้นบอนไซเนี่ยจริงๆอ่ะเขาเป็นต้นไม้มงคล สังเกตไหมคะเวลาแบบมีบริษัทเปิดใหม่อ่ะคนมักจะเอาต้นบอนไซพวกเนี้ยไปเป็นของขวัญเปิดบริษัทให้กับเขา และต้นบอนไซที่น้ำนำมาในวันนี้นะคะเขาเป็นบอนไซมะสังดัดต้นเขาเนี่ยจริงๆมีอายุ 3 ปีแล้วนะคะ แต่ว่าต้นเล็กมากเลย แล้วเขาเนี่ยก็เป็นมิตรกับสัตว์เลี้ยงด้วยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการแต่งห้องของน้ำแล้วก็น้องดิออในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างถูกใจกันไหมคะและในวันนี้เนี่ยน้ำก็ต้องขอขอบคุณโครงการ Whizdom the Forestias Petopia by MQDC ที่ให้โอกาสลูกน้ำแล้วก็น้องดิออเนี่ยมาแต่งห้องดีไซน์ห้องตามแบบฉบับของตัวเองกันในวันนี้นะคะและสำหรับ Pet Fortuneteller ใน episode หน้าลูกน้ำจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปทำกิจกรรมสายมูแบบไหนอีกอย่าลืมติดตามชมกันนะคะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย